มาพบกันอีกครั้งนะคะ รวมรถมือ 2 JK แนะนำรถเก๋งมือ 2 ให้ชมค่ะ 79,000 บาทนะคะ คันนี้ Honda Civic Dimension ปี 02 เป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะ เครื่องยนต์ วีเทค บอดี้สวยเดิมๆค่ะ ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบ ไม่ต้องรอร้อนค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ ราคา 79,000 บาทนะคะทุกท่าน ตะเข็บสวยเดิมอยู่นะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อดูรถทดลองขับกันได้แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายด้วยค่ะ ซึ่งแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อย ท่านใดสนใจโทรคุยโดยตรงได้เลยนะคะ นัดหมายวันเวลากันล่วงหน้าค่ะ ก่อนเข้าไปรับชมรถนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดก็ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ